อ๋อ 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 อ๋อ
คาสึจังอรุณสวัสดิ์
ยา
นี่ฟังสิฟังสิคาสึจังตกใจเลยล่ะฉันมีพี่สาวด้วยล่ะ
พี่สาวเหรอ
แล้วก็นะจะมาที่โลกวันนี้ด้วย ก็เลยรีบมาบอกคาสึจังนะ
เหรอดีจังเลยนะฮะ
งั้นเอาไว้เจอกันนะ ตอนพี่สาวที่อายุน้อยกว่า
สวัสดี
อรุณสวัสดิ์
ไหนมาล่ะ
จะว่าไปพี่เธออายุเท่าไหร่ล่ะ
พ่อบอกว่าตอนที่มาโลกพี่เขาอายุ12ตอนนี้ก็คงจะ26แล้วละมั้ง
26เหรอ แก่กว่าพี่ฉันอีกนะเนี่ย
ตื่นเต้นจังเลยนะเจอแล้วจะชวนคุยเรื่องไหนดีล่ะ นี่คาสึจัง คาสึจังน่ะคุยกับพี่สาวเรื่องอะไรบ้างเหรอ
เออฉันน่ะเหรอ กับพี่เหรอ
เกะกะจังเลย
ฮะ
เกะกะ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 
อ๋อ
เออ
เออจะเจ็บจัง
ฮะ
เอ้ยเออ
เด็กคนนี้น่ะเล่นแรงจัง เป็นอะไรไหมคาสึจัง
ขอบคุณมากนะนารุเอะจัง
นารุเอะเหรอ ฮะ
อ๋อครับ
ป้าป๋า เออ
ฮะ
ป้าป๋า
เออคานากะ
เออ
โอ้เลย ฮะ
กลับมาแล้วค่ะ
พ่อคะผู้หญิงคนนั้นใครอะ หรือว่า แต่งงานใหม่เหรอ
ช้าเออ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
<laughs>
คุณเป็นใครเหรอคะ
ฮะ
เด็กผู้หญิงแบบนี้น่ะคานากะไม่ยอมรับว่าเป็นแม่หรอกนะ เอ๊ะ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 
เอ้ยคานากะ กางเกงโอ้โห คานากะ
บาติสครับ
ค่ะ ท่านคานากะ
ป้าป๋าแต่งงานใหม่ละ
อย่างนั้นเหรอคะ
บาติสครับ ช่วยหาข้อมูลของเด็กที่แต่งงานใหม่กับป้าป๋าให้ทีสิ
รับทราบแล้วค่ะ ยานอวกาศใกล้ๆนี้น่าจะคอยสังเกตการบ้านนานาเสะเป็นปกติอยู่แล้ว จะลองสอบถามดูนะคะ
ไม่เจอกันนานนะบาติสคาฟ
เช่นกันนะฮาตาคาเสะ ปุบปับไปหน่อยแต่ขอข้อมูลด้วย
คู่สมรสใหม่ของท่านทาดาชิเป็นชาวโลกท่านมูสกินารุมิ แต่ทว่าเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุไปแล้วเนี่ย
เอ๊ะ งั้นคนที่อยู่กับป้าป๋าล่ะ
นั่นคือท่านนารุเอะ สำหรับท่านคานากะแล้วก็คือน้องสาวนะคะ
น้องสาวเหรอ ไม่ใช่ภรรยาเด็กสินะ
เอ๊ะ
<laughs> เปล่าเปล่า
ฮาตาคาเสะขอข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับบ้านนานาเสะด้วยนะ
รับทราบแล้วงั้นก็
ท่านคานากะ นี่เป็นภาพของท่านนารุเอะเมื่อ30 นาทีก่อน สนใจจะชมไหมคะ
ฮะ อืม เกะกะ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 
อ๋ออ๋อ
เอ้า
งั้นเหรอ
อ๋ออ๋อ จะเจ็บจัง
เด็กคนนี้เล่นแรงจัง
ว่าไงนะ
เป็นอะไรไหมคะสือจัง
ขอบคุณมากนะนารุเอะจัง
บาติสครับแต่ลุงเนี่ยเป็นใครอะ
จากข้อมูลที่เราได้มาเป็นคนที่กำลังคบหากับท่านนารุเอะท่านอิอิสึกะคาสึโตะนะคะ
รู้ไหมว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่อะ
กรุณารอสักครู่นะคะ
เฮ้ยดีละคราวนี้แหละเจ๋ง สำเร็จได้ยงโกะจังแล้ว
บาติสครับช่วยเอาตะลุงเนี่ยมาทีสิ
รับทราบแล้วค่ะ
เอ้ยเออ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 
นี่ลุงถามหน่อยสิ
เยอะ เออ อย่าทำให้ตกใจสิ นั่นน่ะของเล่นใช่ไหมแต่ว่าที่นี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ย
ท่านคานากะคะหันปืนใส่คนอื่นสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะคะ
รู้แล้วนะ
ฮะเฮ้ยของจริงเหรอ
งั้นขอถามมาอีกทีนะ นานาเสะนารุเอะเนี่ยเป็นคนยังไง
แล้วเธอเป็นใครกันน่ะ แล้วที่นี่มันที่ไหนกัน
ทำตัวน่ารำคาญจังเลย ฉันชื่อนานาเสะคานากะที่นี่คือบริดจ์ของยานคุ้มกันมิติเชิงลึกบาติสครับอ่ะตอบมาสิ
ยานคุ้มกันเหรอ
รีบๆตอบมาสิ
เย้ย
ท่านคานากะคะ
ก็ตะลุงเนี่ยสิ
ท่านคานากะ
ค่ะ
นี่เธอเป็นญาติกับนารุเอะจังงั้นเหรอ
ท่านคานากะเป็นท่านพี่ของท่านนารุเอะนะคะ
เอ๊ะเธอน่ะนะดูยังไงก็เด็กกับ
นี่คานากะจะ12แล้วนะ
โอ้ย แต่ถึงอย่างนั้นก็เธออายุน้อยกว่านารุเอะจังอีกนี่
บาติสครับมันยังไงเนี่ย
ปัจจุบันท่านนารุเอะอายุ14ค่ะ
ทำไมนารุเอะที่เป็นน้องถึงแก่กว่าคานากะล่ะ
นั่นเป็นเพราะอุราชิมะเอฟเฟกต์นะคะ
อุราชิมะเอฟเฟกต์เหรอ
ป้าป๋า รอหนูก่อนนะคะ คานากะ
จดหมายฉบับนั้นน่ะมาจากคานากะน่ะ ลองดูวันที่สิ
หยาประทับตราเมื่อ15 ปีก่อนเนี่ยมันยังไงกันเนี่ย
มันเป็นเพราะอุราชิมะเอฟเฟกต์น่ะ
อุราชิมะเอฟเฟกต์เหรอคะ มันคืออะไรคะนั่นน่ะ
เมื่อ15 ปีก่อนพ่อผ่านสตาร์เกตเหนือห้วงมิติซึ่งเชื่อมดาวต่างๆเข้าด้วยกันมายังโลก แต่ว่าคานากะที่หนีจากบ้านเพื่อตามพ่อแอบขึ้นยานขนส่งที่เดินทางด้วยความเร็วแสงโดยไม่ผ่านสตาร์เกตนะ
ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมพี่เขาถึงได้อายุน้อยกว่าหนูล่ะคะ
ถ้าหากยิ่งเข้าใกล้ความเร็วแสงเท่าไหร่กระแสเวลาในตัวของสิ่งนั้นจะยิ่งเดินทางช้าลงยังไงล่ะ แต่สตาร์เกตคือประตูที่เชื่อมต่อมิติโดยตรง ถ้าใช้มันแล้วจะสามารถถึงเป้าหมายเกือบชั่วพริบตาโดยไม่เกี่ยงระยะทางเลยล่ะแต่ว่าคานากะนั้นมุ่งหน้าสู่โลกด้วยความเร็วแสง ในยานขนส่งที่เดินทางด้วยความเร็วแสง กระแสเวลาก็จะช้าลง สรุปว่าเวลาของคานากะในยานขนส่งนั้นผ่านไปแค่ไม่กี่อาทิตย์ แต่เมื่อโลกนั้นผ่านไป15 ปีแล้วล่ะ นั่นล่ะคือราชิมะเอฟเฟกต์ละ
ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอยู่ดีอะ เอ๊ะ ค่ะนานาเสะค่ะ
นี่คานากะนะ
พี่เหรอคะ
อย่าเรียกฉันว่าพี่นะฉันไม่ยอมหรอก
เนี่ยอ้าว
ตอนเนี้ยแฟนคนสำคัญของเธออยู่กับพวกฉันน่ะ
เอ๊ะคาสึจังเหรอ
ตอนเนี้ย แฟนคนสำคัญของเธออยู่กับพวกฉันน่ะ เอาป้าป๋ามาแลกกับแฟนเธอซะ
คาสิจังเหรอ
อ๋อ
เข้าใจแล้วล่ะ
อ๋ออ๋อ ฮะ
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 ฮะ ฮะ บาติสคาฟ
ว้าว ยอดไปเลย
บาติสครับเปลี่ยนสภาพยานแล้วลงจอดนะ
รับทราบแล้วค่ะ
จะโอโอ ฮะ โอ้
นี่ไง เปลี่ยนสภาพให้เก่าแก่เหมือนที่ป้าป๋าชอบเลยนะเนี่ย เยี่ยมเลยใช่ไหมะ
ว้าว
ฮะ
ยอดไปเลย
เธออย่ามาประทับใจสิฮะ
นี่
ฮะ
คานากะ
ป้าป๋า
ป้าป๋านะขอแค่คานากะปลอดภัย ก็ดีใจแล้วล่ะ
หนูไม่เป็นไรหรอก พี่คะคืนคาสิจังทีเถอะ
แต่ลุงนั่นใช่ไหมะได้สิจะแลกกับป้าป๋าให้
พี่คะ
ครอบครัวเดียวกันแท้ๆ ทำไมล่ะ
ท่านคาสึโตะ ถ้าเป็นท่านแล้วก็อาจจะคลายปมแห่งกาลเวลาสำเร็จก็ได้นะคะ
เอ๊ะ
บาติสครับ
เอ๊ะ
หมดธุระกับลุงนั่นแล้วนะ
น่าโมโหยังไงไม่รู้
ขออภัยด้วยนะคะที่สร้างความเดือดร้อนให้นะ ทางออกอยู่ด้านนี้ค่ะ
อ๋อ เออเออเอ้ย อ๋อ
เชิญค่ะ
คาสึจัง
อ๋ออ๋อ
ขอโทษนะ
<laughs> เป็นพี่สาวเจ้าปัญหาเลยสิท่า
ขอโทษจริงๆนะ
ฉันไม่เป็นไรหรอกนะเออเออ อ๋อ อืม อืม อ่า นี่ คุณแม่ของนารุเอะจังเป็นคนยังไงกันเหรอ
เอ๊ะ เออ ก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาน่ะ ไม่ว่าดอกไม้ กวีหรือก้อนเมฆก็ทำท่าเหมือนจะชอบไปซะหมด
เฮ้
คุณแม่น่ะ ชอบเข้ามากอดฉันจนเป็นนิสัยเลยล่ะ พอถูกกอดต่อหน้าคนอื่นแล้ว ก็รู้สึกอายนิดหน่อยเหมือนกันนะ
อ๋อ นั่นคงเป็นเพราะว่านารุเอะจังเป็นคนสำคัญแน่ๆเลยล่ะ ความรู้สึกที่ไม่อาจสื่อได้ด้วยคำพูดก็คงมีแล้วนะ
คิดได้แล้วล่ะ
เอ๊ะ เอะเอะ เอะ อ๋อนารุเอะจัง
ฉันจะ ไปหาพี่เขานะ
อ่าอิ่มอิ่ม โอ้โอ้ย
กอดหนูที่สิป้าป๋า
แมวหน้าโตแล้วนะเราน่ะ
ยังไม่โตสักหน่อยหนูยังเด็กนะ นี่ป้าป๋าไม่เจอคานากะแล้วเหงาบ้างมา
15 ปีมันยาวนานเหลือเกินแต่ยังดีที่มีนารุเอะ
อะ เอ๊ะ มือด้านไปหมดเลยอะ
<laughs> ไงลูก <laughs> สนุกไหม
<laughs>
มีอะไรเหรอ
ไม่ใช่ป้าป๋า ไม่ใช่ป้าป๋าที่คานากะรู้จักอะ
อ๋อ อ๋อนี่อ๋อเดี๋ยวคานากะอ๋อโอ้โห ก้อยโอ้โห
ฮะ พี่คะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เอ๊ะ
ปล่อยฉันนะ
พี่คะนี่ไม่ได้นะ นี่
คนที่คานากะรู้จักไม่มีอีกแล้ว คนที่มีชีวิตในช่วงเวลาเดียวกันมันไม่มีแล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะ ยังมีพวกเรานี่นา
หนวกหูนะปล่อยฉันสิ
ฮะพี่คะ
อย่ามาแตะฉันนะ
อ๋อ
ฮะ นารุเอะจัง นารุเอะจังนารุเอะจัง ทำใจดีๆไว้นารุเอะจังนารุเอะจัง
ปืนพกกระบอกนั้นจะดึงพลังกายอย่างฉับพลัน ถ้าร่างกายพยายามฟื้นตัวหลังถูกยิงจะอยู่ในสภาพคล้ายไข้ขึ้นนะคะ แม้จะไม่ถึงชีวิตก็ตาม แต่ไข้จะขึ้นสูงตามการฟื้นตัว ดังนั้นไข้คงจะไม่ลดง่ายๆแน่ค่ะ
นารุเอะจังน่ะเขาดีใจนะที่ได้เจอกับพี่สาวอะ
เรื่องโกหกทั้งเพ ไม่มีใครเคยคิดถึงคานากะเลยสักคนน่ะ ขนาดตอนที่มากับยานขนส่ง ทั้งพ่อป๋าทั้งหม่าม้ายังไม่มาเลย ที่มาช่วยก็มีแค่บาจิสคาร์ฟเท่านั้นเองอะ
อ๋อ
นี่ฉันมีพี่สาวด้วยล่ะ คาสิจังน่ะคุยกับพี่สาวเรื่องอะไรบ้างเหรอ
ฮะ
ท่านคานากะคะ มีข้อความฝากมาให้ท่านค่ะ
ข้อความเหรอ
ให้ชมตอนนี้น่าจะดีกว่านะคะ
คานากะเป็นยังไงบ้าง บางทีตอนนี้หม่าม้ายังคงอยู่ในยาน เหมือนที่คานากะเป็นตอนนี้ แม่เองก็ต้องออกจากยานจนสูญเสียเวลาเพราะอุราชิมะเอฟเฟกต์ ทุกครั้งที่จบการเดินทางคานากะก็โตขึ้นเรื่อยๆจนรู้สึกเหมือนกำลังจะทิ้งแม่ไป เห็นแก่ตัวนะหม่าม้าที่ทิ้งงานไม่ได้ใช้ไม่ได้สินะจ๊ะ ทั้งที่ถ้าเราไม่ได้รักใครก่อนก็ไม่มีใครเข้ามารักเราแท้ๆ ขอโทษจริงๆนะจ๊ะ
นี่ลุง นารุเอะรอฉันเหรอ
อืม
จริงๆเหรอ
อืม
เยอะเอ้ยเอ้ย
พี่คะ
ฮะ
นารุเอะจังดีจังเลย
นี่เฝ้า ทั้งคืนเลยเหรอพี่คะ
ความผิดของคานากะนี่ขอโทษนะนารุเอะ
อ๋อ พี่คะ
โอ้ย
อยากมีคนที่จะทำแบบนี้ได้มานานแล้วล่ะค่ะ
ก็มีป้าป๋านี่
โตขนาดนี้แล้วอ่ะกอดคุณพ่อไม่ไหวแล้วค่ะ
นั่นสินะ <laughs> กอดแฟนดีกว่าสินะ
พี่คะ
โอ้
อ๋อ
ปมแห่งกาลเวลาคลายแล้วสินะ